กรรมใครกรรมมันอีกแล้วนะโยม กรรมใครกรรมมันเจ็บใครเจ็บมันเล็บเจาะนิ้วกรรมไม่หยุดไม่สิ้นไม่จบก็กรรมใครกรรมมันเจ็บใครเจ็บมัน ดีแล้วโยมที่ให้อภัยส่วนเขาจะสำนึกได้หรือไม่ได้อันนี้ก็กรรมใครกรรมมัน ดีแล้วโยมที่ให้อภัย ให้อภัยเถอะ แต่เขาจะ สำนึกได้หรือไม่ได้ ก็กรรมใครกรรมมันมันคนละส่วนกันไปแล้วเจ็บใครก็เจ็บมันเลือดใครก็เลือดมันเล็บใครก็เล็บมัน ถ้าหากว่าเราให้อภัยไปแล้วแล้วเรายังมานั่งรู้สึกว่านี่ฉันให้อภัยแล้วทำไมยังเล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกเราก็เริ่มแค้นเริ่มโกรธ การให้อภัยไปในครั้งนั้นมันก็เหมือนแบมือออกไปแล้วแล้วเหมือนก็เริ่มกลับมากำมือใหม่ กำมือใหม่เข้ามาอีกทั้งๆที่มันก็น่าจะแบแล้วก็น่าจะคลายโปร่งโล่งเบาสบายไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นยังมีคนเจ็บมืออยู่สองมืออยู่นั่นเอง ไม่มีอะไรมากโยมวันนี้อยากจะบอกเพียงแค่ว่าของใครของมันเลือดใครเลือดมันเจ็บใครเจ็บมันกรรมใครกรรมมัน ให้อภัยเป็นของดีดีแล้วที่ให้อภัยส่วนเขาจะสำนึกได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน รักษาใจเราไว้นะโยมมีเรื่องที่ทำให้เราจะต้องไปกรรมอะไรอีกเยอะเลย ก็ นิ่งไว้ได้ก็ดีเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้ไม่ปรุงแต่งเพิ่มก็ดีกว่าที่กระโดดลงไปเล่นเกมกรรมเกมนี้ก็ไม่จบเสียทีไม่โอเวอร์เสียที ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดโยมก่อนที่ชีวิตนี้จะสิ้นลงสะสมสภาพจิตที่เกิดความเข้าใจและปล่อยวางผ่อนคลาย ไม่ไปผูกโกรธกับใคร แล้วมันก็จะไม่จบแบบข้ามภพข้ามชาติจริงๆนะโยม